กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าเขียวขจีที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ มีกระรอกน้อยแสนน่ารักตัวหนึ่งชื่อว่าเจ้าปุย เจ้าปุยเป็นกระรอกที่ร่าเริง ฉลาดและชอบสำรวจสิ่งต่างๆ รอบตัวเสมอ เพื่อนๆของเจ้าปุยก็มีเยอะแยะเลยนะ ทั้งเจ้ากระต่ายหูยาวชื่อหมูไว และเจ้ากระรอกหน้ากลมชื่อตาโต ทั้งสามตัวชอบเล่นสนุกด้วยกันทุกวัน วันหนึ่ง ขณะที่พวกเขากำลังวิ่งเล่นอยู่ริมลำธาร เจ้าปุยก็สังเกตเห็นผีเสื้อตัวหนึ่งกำลังโบยบินไปมาอย่างสง่างาม มันมีปีกสีสันสดใสสวยงามมาก เจ้าปุยอยากรู้ว่าทำไมผีเสื้อถึงบินได้สวยงามขนาดนั้น จึงตัดสินใจที่จะออกเดินทางตามหาคำตอบ การเดินทางของเจ้าปุยไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป เขาต้องเจอกับก้อนหินใหญ่ที่ขวางทาง ต้นไม้สูงที่ต้องปีนป่าย และลำธารที่กว้างเกินกว่าจะกระโดดข้ามไปได้ บางครั้งก็รู้สึกเหนื่อยและท้อแท้ แต่เจ้าปุยไม่ยอมแพ้ เขานึกถึงสิ่งที่เคยได้ยินจากนกฮูกเฒ่าประจำป่า ที่ว่าความรู้คือแสงสว่างนำทาง เจ้าปุยเลยพยายามสังเกต จดจำ และเรียนรู้จากสิ่งรอบตัว เขาค่อยๆเรียนรู้วิธีปีนต้นไม้ที่สูงกว่าเดิม โดยใช้กิ่งไม้ที่แข็งแรง เขาเรียนรู้วิธีการกระโดดข้ามลำธารเล็กๆ โดยใช้ท่อนไม้ที่ลอยน้ำอยู่ และที่สำคัญที่สุด เขาได้เรียนรู้วิธีการสังเกตลม เพื่อช่วยให้ผีเสื้อบินไปในทิศทางที่ต้องการได้ ในที่สุดเจ้าปุยก็พบกับผีเสื้อตัวนั้นอีกครั้ง และก็ได้เรียนรู้วิธีการขยับปีกตามกระแสลมอย่างสวยงาม เจ้าปุยกลับมาเล่าให้หูไวและตาโตฟังถึงการผจญภัยและการเรียนรู้ของเขา เพื่อนๆต่างชื่นชมในความพยายามของเจ้าปุย และพวกเขาก็เข้าใจแล้วว่า การเรียนรู้นั้นทำให้เราสามารถทำสิ่งต่างๆ ได้มากมาย และทำให้โลกใบนี้มีความหมายมากขึ้น ตั้งแต่นั้นมาเจ้าปุยและเพื่อนๆ ก็ยิ่งรักการเรียนรู้ พวกเขาใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับสำรวจธรรมชาติ อ่านหนังสือเล่มเก่าๆ ที่นกฮูกเฒ่าแบ่งปัน และถามคำถามต่างๆ ที่สงสัย ป่าทั้งป่าก็ดูสดใสและมีชีวิตชีวามากขึ้น เพราะมีกระรอกน้อยผู้เก็บงำความรู้ ที่พร้อมจะแบ่งปันความรู้ให้แก่เพื่อนๆ เสมอ